โอ้แต่บางคนมีนะแกไม่ค่อยได้ หลังๆก็พอได้นะไม่ได้ไม่ได้ แต่ถึงว่าทำไมน้องเจ นั่งขาย แทนที่อยู่ตรงนี้ ไปสอนให้ใช่ไหมโอ้ นวดนวดนี่แหละลูกค้าก็มาแล้วทีนี้มันไบโพล่าตัวเองนะ
อันนี้หนีไหมหนึ่งให้พี่ก็ได้
หนีบได้ได้
ไม่เอาอะไรมาได้อะโอ้ก็ไม่ได้นะ ดื้อ
เอามันคือเงียบ บางวันลูกค้าเยอะก็ไม่ได้ถ่ายบางวันก็ไม่ได้ถ่ายเลยอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ได้กินข้าว
อืม
ถ้าลูกค้ามาชักยาวได้กินหรอกเออจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะ คนกินขนม กินขนมอะไรก็ไม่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 กินอะไร แต่ก็มันก็สวย แต่ก็เป็นอย่างนี้มาตลอด ไม่ได้ไม่กินของเรา แต่อยู่กับต้นมันก็เป็นอย่างนี้ ไม่เคยกินเหล้าไม่เคย ไม่มีก็ไม่มี ไม่เคย หมูก็ไม่ เสียแล้วเสีย ธรรมดา ก็ทำใจนะ บางคนขายของเขาก็บ่นนะ บางทีไปนั่งกินข้าวลูกค้า ทีนั่งทั้งวันไม่ได้กินอะไรลูกค้าไม่มาเลย มันจะเป็นมันก็มีแต่เรานะ ไม่เป็นไร ลูกค้าก็บอกแบบนี้
วันนั้นเพื่อนเรา โดนไป3-4 คิว กว่าจะได้ถอน
ไอ้น้องน้องแพรน้องแพร
<laughs> ไอ้น้องแบ
จำชื่อได้แล้ว หุ่นดีขึ้นเลยเนาะเมื่อก่อนอ้วนเนาะ
แล้วก็ไปนี่แป๊บนึง
ไอ้มันมาเหรอ
มาลูกค้ามาอีกแล้ว
ลูกค้า แต่เด็ก มันก็ยังดีที่ว่ามันรอได้เลยเนาะ
จนเราต้องบอกว่าไม่ต้องไปไหนละ
เออ
อืม
เดือนหนึ่งบอกว่าไม่ต้องไปแล้วนะคิว น้องมาออกไปข้างนอกอะลูกค้าก็มาออกไปอีกลูกค้าก็มาอีกอะแต่ดีมันแบบรอได้อะนะ โอ้ ออกไปสองรอบลูกค้าก็มาสองรอบ ทำไมลูกค้าเยอะนะ ปิดก่อนให้มันเหลือน้อยก่อนเนาะ หมุนติ้วๆแล้วทีวี ไม่น่าเสียงไม่มี โอ้หมุนติ้วๆแล้วหนึ่งทีวี
ดูคนอื่น
คืออะไรอ่ะ อ๋อของเขา
กดออกไปเลยก็ได้นะ
เอาไปแล้วหมุนติ้วๆเลย ไม่เห็น นั่งผัดก็ผัดอยู่หมานั่งรอ จะหัวเราะก็ไม่ได้กลัว เออว่าเขา เห็นแล้วหมามานั่งรอ ตลกอ่ะ
แซ่อัปป้า มาเนเซ่
Before after
ยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อย
ยิ้ม
แย่แล้ว
สรุปแล้ววันนั้นทำไปหัวมันไหมเร็วไหม
엄마가 이게 야채, 엄마 야채야?
มันก็มันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
야채.
มันอยู่ที่เราแล้วแหละ
ไม่อยากหัวเราะ วันนี้มีความสุขนะเนี่ยหัวเราะเลยนะ หัวเราะแบบ
สวัสดีค่ะ
สุดๆเลย
สวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลีบายเพรียนะคะ
เวลาเราเดินอย่างนี้เนาะมันร้อนมันเหงื่อออกแป๊บเดียวมันก็มาแล้วอ่ะ
ทุกคนคะวันนี้ซอจะมาแปลงโฉมศัลยกรรมศีรษะให้กับแม่ย่านะคะ ให้แม่ย่ากลายเป็นคนใหม่นะคะ มี FC นะคะทักเข้ามาว่า ช่วงนี้แม่ย่านะ ไม่สบายหรือเปล่า รู้สึกว่าปีนี้ท่านดูแก่ลงกว่าทุกปีนะคะ ซอก็อยู่กับแม่นะคะ
ไม่ได้ย้อมผม
ทุกปีเลยก็เลยดูไม่ค่อยออกนะคะแต่ซอคิดของซอเองนะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าแม่นะไม่ได้โกกสีนะคะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ตัดผม
เพราะว่าแม่ย่าเป็นคนมีผม
ตัดแบบไหนพี่
นะ
ตัดแบบไหน
ขาวแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยนะ
หน้าหัวม้า
ตัดแต่หน้าม้า
คะทุกคน
หน้าม้าจ้ะ
เมื่อก่อนเนี่ยซอก็จะโกกสีผมให้แม่ตลอดเลยแต่มี2 ปี
ตัดแต่หน้าม้าอย่างเดียวเนาะ
ไปนั่ง
นี้ค่ะ
ตัด
รอ
ที่ซอไม่ได้โกกผมให้แม่ย่าเลยนะคะเพราะว่าแม่
แต่หน้าม้าอย่างเดียวเนาะ ฮะ ตัดแต่หน้าม้าอย่าง
นะ
ไป
ดีค่ะ
เดียว
ลอกตามาค่ะทุกคนตาฟางก็เลยไปหาคุณหมอหมอก็เลยลอกตาให้นะคะ
อ่า
แล้วคนนี้พอลอกตาแม่ก็พักการโกกสีผมการใช้สารเคมีมา2ปีนะคะ แล้วตอนนี้
สารเคมีมันเอาตาเข้าตา
ก็ ลอกหางตานะคะ ลอกตานะคะไป2ปีแล้วทีนี้พร้อมแล้วนะคะ
ไม่สวยไม่ขาวเลย
ก็สามารถโกกสีผมได้
อยากให้เขายาวมั่งไม่ใช่ว่าหรอ
เดี๋ยววันนี้นะคะทุกคนมาดูกันว่าแม่ของผม
ให้เขายาวมากก็ได้
ดูแก่จริงไหม
ไม่เลย
ดูแก่จริงหรือว่าแม่ย่าแก่จริงๆนะคะเดี๋ยวเรา
นวดแล้วเป็นไงสบายไหม
แต่หลายคนก็บอกว่าสีนี้สวยนะคะ
ไม่แค่
อย่างแม่เราที่ไหน
ไม่หรอก
แม่บอกโกกสีนี้เลยค่ะทุกคนแม่บอกว่าสีนี้เขากำลัง กันนะคะ บางคนต้องไปโกกเสียตังค์หลายบาทเพื่อให้ได้สีนี้มา แต่แม่ย่าไม่ต้องธรรมชาติจะสวยให้เลยจ้าแต่ว่ามันมีแต่ค่ะทุกคน
ถ้าไม่อยาก
สีของแม่ย่านะคะ
ไม่ได้นะ
มันจะสวยเป็นบางครั้งเท่านั้นค่ะ บางวันแสงได้ก็สวย ถ้าแสงไม่ได้ก็ไม่สวยนะคะ และถ้าบางวันแสงเสื้อผ้าสวยที่มันได้นะคะ มันจะแบบเข้ากันกับสีผมสีแล้วมันจะตัดกันออกมาได้แบบสวยมากนะ เท่าที่ซอสังเกตมานะคะ แต่ถ้าแสงไม่ได้เสื้อผ้าไม่ได้นะคะ
มันตัดไว้
วันนั้นจะดูโทรมมันจะดูเป็นผมสีขาวทันทีเลยค่ะได้เวลาแล้วค่ะทุกคน
ซองก็เก่งเนาะ ไม่ใช้อะไร เท่าไหร่จ๊ะ 80 บาทจ้า
ได้เวลามาแปลงโฉมให้กับแม่ย่ากันแล้วนะคะ เราจะมาลดอายุให้กับแม่ค่ะ ลดไปแบบหลายๆปีไปเลยค่ะทุกคน
เก่งนะ จำไม่ได้เลย อารมณ์ดี
หัวเราะลูกค้าหัวเราะข้าม
อารมณ์ดี
ท่าเยอะ
แกเออแกอารมณ์ดีนะ
พี่จิ๋มเล็มเล็มด้านหลังหน่อยก็ได้เนาะ
จ้ะ
20 บาทถอนมาให้หนู20
ซอก็ปัดเล็มผมขึ้นให้นิดนึงนะคะคราวนี้เรามาต่อกันที่สีผมค่ะ
จะให้ 80แล้ว งงอะจ้ะ
ตอนนี้ซอใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มโกกให้แม่ย่าด้วยที่ซอโกกสีผมให้แม่ย่ากับพี่เชียร์นะคะ
มองหน้าหนูงง โอ้ยเนาะ
ตัวเองจะรู้สึกว่าอยากโกกด้วยทุกครั้งเลยค่ะทุกคน
วันนี้ยังไม่มีอาหารบำรุงสมอง
จะแบบดีบ่น้อเอาบ่น้อโกกดีบ่น้อนะคะคือแบบอยากโกกมาก
เบอร์เบอร์
ตัดตรงใช่ไหมคะ
เลยนะคะเพราะว่าปกติเนี่ยซอเป็นคน
ตัดตรง
เออตัดก่อนนะลูก
ชอบทำสีผมมากเลยนะคะ
ไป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 หายาย
จะแบบอยากทำเปลี่ยนสีผมบ่อยมากเลยค่ะพอมาอยู่เกาหลีนะคะผมทางพี่เชียก็เริ่มไม่ค่อยมีอะไรสีผมก็เลยสี
ตัดตรงก่อน ตรงนี้ ตัดตรงเอาพักเข้ามาอีกที
แล้วสีชมพูก็แล้วกัน
ดำนี่แหละง่ายดีนะคะหลังจากที่ซอไม่ได้ทำสีผมรู้สึกว่าผมมีน้ำหนักขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
เพราะเขาต้องก้าวไปโรงเรียนไงถักเปีย นักไปโรงเรียน
แล้วก็ไม่ค่อยฟูนะคะ
ใช่ให้นัด
อันนี้โกกเสร็จแล้วนะคะทุกคน
เรียนให้นัดไปโรงเรียน
เดี๋ยวคราวนี้ก็ทิ้งไว้นะคะสักประมาณ 20 นาทีก็จะออกมาได้ ปกติก็จะสิไปตัดทางไหนต่อจ้ะ
สัก 3 นิ้วเนาะ
ให้มันยาวได้ได้ได้
ประมาณนี้ค่ะ
เออได้
ให้มันมาเนี่ย
เออหนูเอาหันเอานี่เอาขาลงนี่หันหลังมานี่ตรงนี้มานั่งได้เอาตรงนี้เออนี่แหละโอเค
เออ เออ เออนั่งดู
โอเค
เออ
ตัดก่อนตัดก่อนแล้วก็ไปสระแล้วก็ไปสระ
ตัดก่อน ให้ยายเขาให้ตาเขาสระให้
ใช่ เดี๋ยวให้ตาสระให้ยายตัดก่อน
ดูนะ
ขำ
มันธรรมดาเด้
ความก็80 บาทเลย ตลก
อันยองสวัสดี FC
ใช่